เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับแมตช์นี้ก็เจอกับคนที่เรียกได้ว่าอดีตอันดับนะครับผม555 กันเลยทีเดียวนะครับและทีมมาอย่างตึงแบบนี้นะครับผมบางทีเราต้องมีการปรับแผนแก้เกมกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูในแมตช์นี้นี่กันนะครับผมว่าชิน่าเนี่ยจะมีทักษะการปรับแผนอะไรแล้วก็มีอะไรตรงไหนบ้างนะครับที่ชิน่าจะแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเจอกับสายแข็งหรือว่าคนที่แบบ เล่นค่อนข้างที่จะมีฝีมืออะไรแบบนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมให้เราดูในส่วนของตัวนักเตะของเขานะครับเวลาที่แบบเขาบุกใส่เราเนี่ยว่าเขาใช้ตัวไหนบ้างนะครับขึ้นเกมแล้วก็ทำเกมบุกนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราค่อยแก้แท็กติกนะครับเดี๋ยวมาดูว่า คนนี้จะมีอะไรพิเศษไหมนะครับผม จังหวะนี้ครับให้ออกมาที่โต้ยัดมาจังหวะนี้เมสซี่ตัดลองดูยังไม่ผ่านเลยครับ มา พีเก้ากลางมาจังหวะนี้ แล้วคู่แข่งโอ้แทงสวนครับแล้วออกริมเส้นเลยครับคนนี้เนมายังไงเนมาไซก้อยมาลูกนี้แล้วโขกเลยคิริยานเอ็มบัปเป้ครับ โดนเปิดก่อนด้วยครับทุกคน ก็ดูแล้วเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นให้สายปีกที่แบบพิ้วๆนะครับผมมีความเร็วแล้วก็เข้ามาเปิดบอลนะครับให้กองหน้าโฉบได้อะไรแบบนี้นะครับน่าจะเป็นสายขึ้นเกมริมเส้นนะครับเราดูได้แล้วนะครับผม1จุดว่าตรงนี้ที่เราต้องแก้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ประกบตัวเขานะครับผมอันนี้ยิงตีคืนยิงตีเสมอไปก่อนครับ1-1ครับ ดีใจมาดีใจกลับครับผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วครับว่าคู่แข่งคนนี้เขาจะออกทางริมเส้นนะครับผมเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมแทงตัดมาแล้วเนี่ยผม แต่วันนี้ดักได้ก่อนเลยนะครับผมพอเรารู้จุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่งแล้วนะครับผมเราเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็แก้นะทุกคนอย่าพยายามให้เขาขึ้นเกมฝั่งนี้ให้ได้นะครับผม จากนั้นเราก็ทำเกมบุกของเราต่อไปนะครับผมสำคัญเลยคือถ้าเขาขึ้นเกมฝั่งไหนเป็นหลักเขาก็จะขึ้นแต่ฝั่งนั้นนะครับเราพยายามสกัดเอานะผม อย่าให้เขามีเกมบุกนะครับผมพอเขาไม่มีเกมบุกปุ๊บเขาก็จะลดความอันตรายได้และ1ระดับนะผมจากนั้นเราค่อยทำเกมบุกของเราต่อไปนะครับผม โอเคพอได้ลูกที่2แล้วนะครับผมอันนี้น่าจะเน้นในเรื่องของ การปิดเกมในส่วนของฝั่งนี้นะครับแต่มันก็ยังปิดไม่อยู่ดีนะผมจังหวะนี้เขาคู่แข่งได้แบบหลุดเข้ามาแต่ว่าก็มารอดักในเขตโทษนะครับผมจังหวะนี้ สำคัญเลยคนนี้จะไม่ขึ้นเกมฝั่งขวาเลยนะครับจะออกแต่ฝั่งซ้ายเป็นหลักเลยเห็นไหมนะครับเนย์มาร์ค่อนข้างที่จะได้บอลค่อนข้างบ่อยเลยนะครับผมแล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้ ได้เซฟออกไปเลยครับแล้วก็สวนกลับต่อเนื่องครับจังหวะนี้ แต่มาที่จังหวะนี้ครับยกมาอีกแล้วครับ ฝั่งซ้ายนี้เรียกได้ว่ามาเรื่อยๆเลยครับคนนี้ สำคัญเลยเราต้องระวังฝั่งซ้ายนะครับสำหรับ คนนี้เนาะนะครับผมก็ศึกษาคู่แข่งแต่ละคนนะครับผมว่าเราเจอแบบไหนนะครับการปรับแท็กติกแก้เกมเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับอันนี้ที่ได้เนี่ยมองเห็นเล็งเห็นหนึ่งอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวจะปรับในครึ่งท้ายนะครับผมตอนนี้เวลามันใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็สู้ไปก่อนตามจังหวะนะครับผม คนนี้ก็เรียกได้ว่ามีปีกที่แบบเร็วจีไปสนีจ๋าทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแกเรตเบลหรือว่าเป็นเนย์มาร์นะครับผม ครึ่งหลังมานะทุกคนโอกาสเขาไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเขาได้บอลฝั่งซ้ายเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าขึ้นมาแบบมันจ๋าเลยนะครับตรงนี้เราต้องประกบตัวแล้วนะทุกคนไม่ประกบไม่ได้นะครับมันมี
Hay varias palabras
ปีกทั้งสองฝั่งที่แบบเร็วมากนะครับผมบางทีเราอาจจะตามไม่ทันนะครับถ้าเราไม่ประกบนะครับอันนี้เลือกประกบไปเลยนะครับผมฝั่งมาดินี่ก็เลือกประกบในส่วนของแกเรตเบลนะครับผม ฝั่ง ไม่ใช่สิ อ๋อถูกต้องแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งมาดินี่เนี่ยผมเลือกประกบเป็น เนม่านะครับผมส่วนฝั่ง นี้ก็เป็นฟิลิปลามผมประกบเบลนะครับขวากับซ้ายเนาะนะครับผม ชิดเอาเลือกผิดไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อ๋อโอเคถูกแล้วนะครับผมอันนั้นกดผิดนะครับอันนี้ก็จะเลือกในส่วนของฟิลิปลามนะครับผมแล้วก็ประกบเบลนะครับโอเค ถูกต้องตามนี้นะครับผม ฝั่งไหนเจอใครก็ประกบตามนั้นเลยนะทุกคนโอเค แบ็คขวาก็เจอกับ ปีกซ้ายแบ็คซ้ายเจอกับปีกขวานะครับโอเคถูกต้องนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการปรับไม่ต้องปรับเยอะนะครับถ้าเรามองดูในเกมแล้วเนี่ยเรา ไม่ได้มีข้อเสียอะไรมากนะครับผมเราปรับประมาณนี้ดูก่อนนะครับผม ดูนะครับผมหลังจากที่เราปรับมาแล้วนะครับปีกของเขาค่อนข้างที่จะ โดนปิดนะครับผมแล้วก็เห็นไหมมาดินี่ก็จะวิ่งไล่ อยู่ในแดนปีกฝั่งนั้นนะครับผม ก็จะไปยากแล้วนะครับผมพอเขาไปยากปุ๊บนะครับเราก็จะเก็บบอลได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เก็บบอลได้ครับ ให้ออกมาโรชิกี้ มาที่มาเกเลเล่ครับขึ้นกลางมา เราจะเล่นสบายมากขึ้นนะครับผมถ้าเราแก้ถูกจุดนะครับผมแล้วก็จะมีพื้นที่ในการเก็บบอลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับลองยัดมาจังหวะนี้ มา เหลือเป็นเน็ตเวทครับออกมาที่วีนี้ ครึ่งหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเนมาออกไหมเนี่ยแล้วมันเป็นวีนี้ลงมาแทนเนาะนะครับผม โอเคเดี๋ยวยังไม่แก้เพราะว่าวีนี้อาจจะยังไม่แบบมีผลอะไรมากนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เขาได้หลุดมายิงนี่ครับผมแต่มันก็ไม่ได้แบบมีมุมมากนะครับผมก็ตรงตัวไปนะครับไม่เป็นไร มาออกมาให้กับเดบรอยครับแทง ช้าไปนิดเดียวครับแล้วโต้ก็ไม่วิ่งแล้วจังหวะนี้ไม่เป็นไร ดูครับฝั่งเกเรเบลก็มีฟิลิปลามประกบอยู่แล้วครับ ฟิลิปลามก็เลี้ยงลายรอครับจังหวะนี้ เกเรเบลเปิดมาจังหวะนี้ก็ลึกไปแล้วนี่ครับผมเข้ามือดีกาครับ ก็เรียบร้อยครับคู่แข่งค่อนข้างที่จะ เก็บบอลไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้ขึ้นเกมแล้วนะครับถ้าเราแก้ถูกจุดนะครับพยายามปรับแท็กติกตามเกมนะครับผมบางแมตช์เราต้องปรับจริงๆนะทุกคนไม่ได้แบบว่า บางทีเราเล่นไปเนี่ยเราไม่ดูเลยว่าคู่แข่งบุกมายังไงนะครับเราถูกตอบโต้แบบไหนนะครับบางทีเราต้องแก้ต้องปรับนะทุกคนเพราะว่าการไต่ดิวิชั่นเนี่ยอาศัยเรื่องของการชนะเป็นหลักเลยเนาะนะครับถ้าเพื่อนๆอยากขึ้นเร็วนะผมอยากชนะก็ ต้องปรับประมาณนี้นะครับผม ก็จะช่วยในเรื่องของปิดเกมรุกคู่แข่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่มีการบุกที่แบบต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ลองไป test ไปปรับกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับการแก้แท็กติกนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับแบบนี้ครับทุกคนครับ
หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม